สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพงษ์นะครับ แล้วก็รีวิวของตัว ASUS ExpertBook B9 ครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows ที่พงษ์อยากจะรีวิวมานานแล้วครับ มีความพิเศษหลาย ๆ อย่างแล้วพงษ์ก็ชอบมาก ๆ ครับ คือด้วยสเปค ด้วยคุณภาพวัสดุงานประกอบรวมถึงมีความพิเศษอีกหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวพงษ์เล่าให้ฟังครับ เริ่มกันจากตัวน้ำหนักดีกว่าครับ เห็นเครื่องบาง ๆ แค่ 14.9 มิลลิเมตรแบบนี้นะครับ ตัวน้ำหนักก็มีความเล็กเหมือนกับตัวความบางเลยครับ ตัวน้ำหนักอยู่ที่ 1.005 กิโลกรัมเท่านั้นเอง สามารถที่จะถือด้วย 2 นิ้วแบบนี้ เราก็หมุนไปมาเอามาแกว่งเล่นได้สะดวกสบายครับ จะเห็นว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีความเบามากๆครับ นอกจากนี้ความพิเศษมีอีกหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกที่พงอยากจะนำเสนอกับทุกคนก็คือตัว packaging ครับ มันสามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้ครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นชุดจ่ายไฟครับ เวลาที่เราพกออกไปข้างนอกสามารถที่จะพกกล่องตัวนี้ เก็บชุดจ่ายไฟไปแบบนี้ได้ แล้วก็ด้านบนครับยังสามารถที่จะเก็บพวกนามบัตรปากกาหรือว่าพวก external drive เล็กๆ พวกนี้สามารถที่จะเก็บที่ตัวกล่องตัวนี้ได้ แต่ว่าความพิเศษไม่ได้มีแค่นี้ครับ ถ้าเก็บของได้แค่นี้เราคงจะบอกว่ามันพิเศษไม่ได้ ตรงนี้เวลาพับขึ้นมาจะเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ สามารถเอามาวางกับโต๊ะครับ แล้วก็ใช้เป็นแท่นวาง Notebook Expertbook B9 ของเราได้เลยครับ กล่องตัวนี้ก็จะให้มาในกล่องใหญ่อีกทีหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบ packaging ที่สามารถช่วยลดขยะออกไปได้อีกหนึ่งชิ้นบนโลกนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ ASUS เล็งเห็นความสำคัญของการที่จะลดขยะแบบนี้นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับยังมีความพิเศษอีกหลาย ๆ อย่างเลยครับ อย่างแรกที่พงอยากจะให้ดูนะครับว่าเวลาวางบนกล่องแบบนี้ครับ ตัวองศาของการที่จะวางมือทำงานก็ดีขึ้น ตัวหน้าจอถูกยกขึ้นมาให้สูงขึ้นครับ สามารถที่จะทำงานได้โดยที่จะลดอาการเมื่อยล้าในการก้มมองหน้าจอได้ดีมากขึ้นด้วย แล้วก็ส่วนตัวสเปคของตัวเครื่องนะครับ ก็ให้มาที่ Intel ใน Generation ที่ 11 ครับ ในรหัส 1165G7 แล้วก็ให้แรมมามากถึง 16 GB ส่วน SSD ครับ ให้มาเป็น M.2 1 TB ครับ โดยสเปคแบบนี้ผมเชื่อว่าทำงานได้แบบลื่นไหล แล้วก็ Multitask ได้หลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันครับ นอกจากนี้ตัวกราฟิกการ์ดก็เป็นเวอร์ชันใหม่ของทาง Intel ครับ Iris Xe ตรงนี้สามารถใช้งานทั่วไปได้เหลือ ๆ แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังเล่นเกม หรือจะตัดต่อวิดีโอเบา ๆ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ตัวเครื่องตัวนี้ยังมีระบบระบายความร้อนที่ดีด้วยครับ เวลาที่เราเปิดหน้าจอขึ้นมาจะเห็นว่า ตัวบานพับตัวข้อต่อของจอก็ยังสามารถที่จะยกฐานเครื่องด้านล่างให้สูงขึ้นด้วยครับ เทคโนโลยีนี้ทาง ASUS เรียกว่า Ergo Lift ครับ เวลาที่จะยกตัวฐานของโน้ตบุ๊กขึ้นมา ก็จะช่วยให้พัดลมระบายอากาศที่อยู่ด้านใต้ของตัวเครื่อง สามารถที่จะระบายความร้อนออกมาได้ flow มากขึ้นครับ เวลาที่เราใช้งานนานๆหนักๆ ตัวเครื่องก็จะมีอาการอุ่นๆตรงคีย์บอร์ดบ้าง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกจนรู้สึกว่าเป็นภาระหรือว่าต้องกังวลใดๆครับ ส่วนเรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่พงอยากจะให้ทุกคนเห็นมากๆเลยครับ ก็คือตัวเครื่องจะมี touchpad ที่ดีมากๆนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็จะให้ feeling ในการเลื่อนที่แน่นแล้วก็ลื่นดี แล้วนอกจากนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ยังมีความพิเศษอีกอย่างก็คือวัสดุที่เลือกใช้ครับ เป็นแมกนีเซียมลิเธียมอลลอยครับ ไม่ใช่โลหะ ไม่ใช่พลาสติก แต่ว่าก็จะรวมข้อดีของหลาย ๆ วัสดุเอามาทำวัสดุประเภทอลลอยด้วยกันครับ คือคุณสมบัติโดยรวมเนี่ยเอาแบบสั้น ๆ ง่าย ๆ นะครับ ก็คือมีความแข็งแรงที่ดีครับ แล้วก็ระบายความร้อนดีด้วย แต่ว่ายังให้น้ำหนักที่เบาแล้วก็รีดได้บาง เพราะฉะนั้นตัวเครื่องที่ออกมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ มีความบาง มีความเบา แต่ว่ายังมีความคงทนแล้วก็มีความแข็งแรงที่ดีครับ ตัว Expert Book B9 เครื่องนี้ได้เอาไปทดสอบผ่านมาตรฐาน US Military Grade เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับแรงกระแทก หรือว่าจะเป็นการตกจากความสูงในระดับหนึ่ง รวมถึงการใช้ในอุณหภูมิที่ร้อนหรือว่าเย็นกว่าปกติ ก็สามารถที่จะทำงานผ่านไปได้แบบสบายๆครับ แล้วก็เวลาที่ปิดฝามานะครับ ตัวฝาด้านบนสามารถรองรับแรงกระแทกได้ถึง 30 กิโลกรัมครับ ตัวเครื่องก็ยังใช้งานได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แล้วนอกจากนี้ความพิเศษยังมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยครับ อย่างแรกที่พงอยากจะให้ดูนะครับก็คือตัวหน้าจอครับ หน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีสีสันแล้วก็มีความสว่างที่ดีมากๆครับ แล้วนอกจากนี้ความพิเศษเนี่ยของหน้าจอก็คือมันมีการที่จะป้องกันรอยนิ้วมือได้ด้วยครับ เวลาที่พงแตะๆลงไปแบบนี้ จะไม่เห็นรอยนิ้วมือขึ้นมาครับ ตรงนี้พงเชื่อว่าคนที่รำคาญกับรอยนิ้วมือบนหน้าจอเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ แล้วเวลาที่เอาไปรับชมความบันเทิงหรือว่าอ่านเอกสารนานๆนะครับ หน้าจอตัวนี้มีแสงที่ออกมานุ่มกว่าหน้าจอทั่วๆไปครับ แล้วก็ลดแสงสะท้อนจากหลอดไฟหรือว่าแสงสะท้อนจากด้านนอกได้ดีมากๆ ตรงนี้เวลาที่เราใช้งานในเวลานานๆ ก็จะรู้สึกสบายตากว่าหน้าจอทั่วๆไปได้ชัดเจนมากครับ แล้วก็มีความพิเศษอีกหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือตัว touchpad นะครับ เวลาที่พงลองรูดแบบนี้จะเห็นว่ามันลื่นแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีเวลาที่เราสัมผัสลงบน touchpad แต่ว่าจริงๆความพิเศษมันมากกว่านั้นครับ ถ้าเกิดเราวางนิ้วลงบนมุมบนด้านขวาค้างไว้แป๊บหนึ่งตัวไฟสถานะก็จะแสดงขึ้นมาครับ ตรงนี้สามารถใช้เป็น numpad ได้เลย แล้วถ้าเกิดไฟตัวนี้ยังสว่างไม่พอ วางลงไปที่มุมบนซ้าย ตัวไฟสถานะตรงนี้ก็จะแสดงความสว่าง มากขึ้นหรือน้อยลงแล้วแต่ที่เราต้องการครับ สามารถที่จะปิดไปโดยการจะกดค้างเข้าไปแบบเดิมได้ ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็น่าจะสร้างความสะดวกสบายให้กับคนใช้งานครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้งานเป็น numpad หรือเป็น touchpad ไปพร้อมๆกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องยกมือออกไปจากโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ สามารถสร้าง workflow ให้เราทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ให้มาอย่างครบครันครับ แม้ว่าตัวเครื่องจะมีขนาดความบางเพียงแค่ 14.9 มิลลิเมตรแต่ว่าพอร์ตเชื่อมต่อก็ให้มาครบครันครับ พอร์ตตัว Thunderbolt 4 ให้มาถึง 2 พอร์ตครับ ตรงนี้สามารถรองรับ bandwidth ที่กว้างมากครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อ dongle ในคุณภาพสูงๆ เพื่อที่จะรองรับการเชื่อมต่อการทำงานของอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง เข้ามาที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้ด้วย พอร์ต HDMI ก็ยังให้มาอยู่ครับ ให้มาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้ USB 3.1 Gen 2 แล้วก็ USB เวอร์ชันอื่น ๆ ที่เป็น Type A ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับพอร์ตด้านขวาด้านนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายเป็นช่องต่อแบบ 3.5 มิลลิเมตรส่วนเรื่องคุณภาพเสียงครับ ตรงนี้ผมขอแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันครับ ก็คือตัวลำโพงกับตัวไมโครโฟนละกัน ตัวลำโพงคุณภาพเสียงที่ได้จากโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ต้องถือว่าอยู่ในระดับที่ดีของโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows เลยครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเทียบกับโน้ตบุ๊กที่มีความบางเท่านี้ ถือว่าคุณภาพเสียงที่ได้ออกมาดีมากครับ เนื้อเสียงมีความหนาที่ดี แล้วก็มีปริมาณเบสที่ดีเกินกว่าความบางของมันที่จะทำได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ส่วนเรื่องคุณภาพของไมโครโฟน ทาง ASUS บอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีไมโครโฟนที่มีคุณภาพสูงถึง 4 ตัวครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกรองเสียงรอบข้างออกไปได้พอประมาณได้ด้วยครับ แล้วคุณภาพเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้ ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นี่แหละครับ ผมก็ทดสอบให้ได้ยินกันได้ชัดเจนแล้วครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีคุณภาพเสียงจากไมโครโฟนที่ดีจริง ๆ แล้วก็ความดีงามของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ โดยขนาดตัวที่เล็กมากๆครับ แต่ว่าให้หน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 14 นิ้ว แล้วเมื่อกี้พงน่าจะลืมบอกไปครับว่าหน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้รองรับการแสดงขอบเขตสีที่กว้างถึง 100% sRGB ครับ ตรงนี้สามารถเอาไปใช้ทำสีสำหรับการตกแต่งรูปภาพได้อย่างสบายแน่นอน ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ยังมีให้มาอย่างพิเศษด้วยครับ นอกจากจะสแกนลายนิ้วมือเพื่อที่จะเป็นการล็อกอินตัว Windows ได้ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมก็ยังมีความพิเศษมากขึ้นด้วยครับ นอกจากจะมีระบบอินฟราเรดที่จะเอาไว้คอยสแกนใบหน้าของเราล็อกอินเข้า Windows แล้วนะครับ ยังสามารถที่จะเปิดปิดม่านตัวกล้องได้ด้วยครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานกล้องเว็บแคมก็เลื่อนม่านปิดเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาแฮ็กแล้วก็เปิดกล้องเพื่อที่จะสอดส่องเรา แล้วก็เป็นการรักษาความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของเราให้ดีมากขึ้น ทาง ASUS ก็เล็งเห็นเรื่องพวกนี้ครับ แล้วก็ใส่ตัวม่านนิรภัยตรงนี้มาให้ที่กล้องเว็บแคมด้วย แล้วมาถึงตรงนี้เรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ให้อะไรที่ดีขนาดนี้มาครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียงลำโพง คุณภาพเสียงไมโครโฟน คีย์บอร์ดที่นุ่มพิมพ์แล้วเงียบไม่รบกวนคนอื่นครับ แล้วก็มีความพิเศษหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นวัสดุหรือว่าความคงทนความบางน้ำหนักที่เบาทุกอย่างนี้พอรวมกันแล้วเนี่ยผมคิดว่ากับราคาเปิดตัวที่ 44,990 บาท มันไม่ได้แพงเลยครับ มีความพิเศษของโน้ตบุ๊กหลาย ๆ อย่างเข้ามาไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ แต่ว่าในราคานี้เราก็ยังได้ Windows 10 เวอร์ชัน Home Edition แบบแท้ ๆ มาไว้ในเครื่องนี้ด้วยครับ สามารถใช้งานทั่ว ๆ ไปได้อย่างเหลือเฟือครับ เพราะว่าฟีเจอร์แล้วก็ความสามารถของ Windows 10 Home ในสมัยนี้มันเหลือเฟือมาก ๆ ครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการทำงานในระดับองค์กร หรือว่าบริษัทต่างๆ มีการเชื่อมต่อกับการทำงานกับบุคคลหลาย ๆ คน หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่มีความพิเศษมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยที่ต้องมากกว่าการใช้งานในระดับส่วนตัว ตรงนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็มี Windows 10 ที่เป็นแบบ Pro Edition ให้เลือกด้วยครับ โดยราคาก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 4-5,000 บาทประมาณนี้ครับ แล้วมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามาย้อนดูตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้จะเห็นว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับราคาเปิดตัวที่ไม่ได้สูงเลย แล้วถ้าเกิดยิ่งพูดถึงเรื่องการรับประกันเนี่ยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็จะยิ่งมีความคุ้มค่าขึ้นไปอีกครับ มีโน้ตบุ๊กไม่กี่ตัวครับที่กล้าจะให้การรับประกันแบบ On-Site Service ถึง 3 ปี แล้วก็มีสายฮอตไลน์ 24 ชั่วโมงให้เราโทรเข้าไปปรึกษาได้ แล้วก็ยังมีประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีเต็มเลยครับ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้น่าจะเป็นตัวจบของใครหลาย ๆ คนได้แบบสบาย ๆ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างครับ สามารถลงไปดูรายละเอียดได้กันแบบง่าย ๆ แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าคอนเทนต์นี้มันดีสำหรับคนที่เข้ามาดู ยังไงพงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พงต่อไปหน่อยครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ